อันนี้เรื่องงานมงคลใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ต่อที่เรื่องราวมงคลของนักร้องสาวคุณจ๊ะ นงผณีกันบ้างดีกว่าค่ะเพราะว่าอะไรล่าสุดนะนอกจากขึ้นชื่อเรื่องเป็นความยอดกตัญญูแล้วยังมีความปังเรื่องการขอพรจากบุพการีอีกด้วยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าขอพรไปขอพรมา
อืม
ทำไมคดีมันอืมพลิกแบบนี้เลย
พลิก เฮ้ยยังไงอะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อยากรู้ไหมเป็นยังไงไปดูคลิปค่ะ
ออกพวกนี้
แม่ไม่ได้ใส่กางเกงในแม่ไม่ได้ใส่กางเกงใน
ออกอากาศไม่ได้
เป็นยังไง
ก็บอกมันก็ตรงเกินไป
ไอตอนแรกผ้าจะซึ้งเลยนะแหมเอาผ้าถุงลูบหัวไปลูบหัวไป
เออ ที่หลังสั่นๆ คิดว่าสะอื้นไม่ใช่นะ หัวเราะอยู่เออ
เออกลั้นขำอยู่จ้าเอ้ยแหม
จักรจี้อยู่หรือเปล่า
ก็เป็นไปตามภาพเลยค่ะพอมาถึงแม่ไม่ได้ใส่กางเกงในเออเกือบหลับแต่กลับมาได้คุณผู้ชมค่ะอยากขอพรแม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแต่โดนแม่ช็อต
เออ ค่ะ
feel แสนล้านโวลต์แม่ไม่ได้ใส่กางเกงใน
เออ อืม
โถคุณแม่มงคลชีวิตลูกสาวสุดๆค่ะเต็มสิบ
เออ
แม่ไม่ได้ใส่กางเกงใน
ไม่มีหักคะแนนบันเทิงไทยรัฐเอาให้เลย
เลเวลขั้นสุดยอดไปเลยคุณแม่
number one สุดยอดนี่เป็นโมเมนต์ทั้งอบอุ่นทั้งฮาค่ะจริงๆเบื้องหลังคลิปที่คุณผู้ชมชมไปเนี่ยนะจ๊ะ
ค่ะ
จ๊ะเนี่ยตั้งใจมาขอพรแม่เพราะว่ากำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่
อืม
ไอเราเนี่ยบันเทิงไทยรัฐพยายามถามแล้วถามอีกนะไอ้โปรเจกต์ใหญ่ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรแต่ว่าเจ้าตัวขอปิดเป็นความลับซะก่อนแล้วกัน
ค่ะ
พอมีงานใหญ่จ๊ะก็จะทำแบบนี้ล่ะค่ะเรียกว่าเคล็ดลับความปังคือมามุดผ้าถุงของแม่เนี่ยแหละหรือบางทีก็จะเอาน้ำที่ใช้ล้างเท้าคุณแม่น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออมาล้างหน้าขึ้นมาอีกทีหนึ่งเออแต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะแม่แกก็ฮาเกินมีถามด้วยนะ
อา
เห็นอืมไหม
เห็นอะไรล่ะแม่
แม่
ในผ้าถุงอะนะ
ก็แม่แม่ไม่ได้ใส่กางเกงใน
อ๋อ
จะเห็นอืมแม่ไหม
ค่ะ
ค่ะแบบนั้นแหละเออนะคะแล้วจ๊ะก็เลยถาม
ค่ะ
เห็นอยู่
เห็นเครื่องแกง เห็นเครื่องในแม่ไหมลูก <chuckles>
อื มเห็นยันลำไส้แม่เข้าไปเลย
เออ
พี่สาวเป็นคนอัดคลิปถึงกับพูดไปขำไปค่ะว่ามันโอ๊ยมันออกอากาศไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมแต่ที่แน่ๆวิธีนี้ล่ะค่ะเคล็ดลับเสริมความปังของจ๊ะมานักต่อนักแล้วใครอยากลองนำวิธีไปใช้นะคะก็ไม่ว่ากันแต่ที่แน่ๆรอจับตาดูงานใหญ่ได้เลยว่าสาวจ๊ะเนี่ยจะทำอะไรนะคะเพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าอยากงานชิ้นนี้นะโอ้โหเป็นประสบความสำเร็จอยากให้งานเนี้ยมันราบรื่นจริงๆ
ค่ะ อืม เฮงๆปังๆ เนาะ
อืมสุดยอดเลยนะคะแหม
แต่เอาจริงๆเขาเป็นคนกตัญญูนะ
ค่ะ
เนาะ
คือความกตัญญูนี่แหละที่จะค้ำจุนของเราชีวิตเราต่อไป
อืม
อืม
เรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ